ที่สิวไม่หายอาจเป็นเพราะคุณขับถ่ายไม่ดีใช่หรือเปล่า สวัสดีค่ะหมอโบจาก Botiya Clinic ค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยมนุษย์เราควรจะขับถ่ายอย่างน้อยวันละ1ครั้งนะคะ แต่หากคุณเป็นท่านหนึ่งที่ มีการขับถ่ายน้อยกว่า3ครั้งต่อสัปดาห์ อุจจาระออกมาเนี่ยมีความแข็งหรือว่าเรานั่งนานต้องเสียเวลาในห้องน้ำเยอะๆเนี่ยให้ลองสังเกตดูว่าเรามีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำสิวขึ้นถ่ายไม่ออกหรือมีแผลในปากร่วมด้วยหรือเปล่าคะ วันนี้นะคะก็เลยจะมาแนะนำวิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมง่ายๆค่ะเพื่อให้ระบบการขับถ่ายของเราเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้นค่ะอย่างแรกเลยนะคะดื่มน้ำเลยค่ะ น้ำแนะนำให้ดื่มวันละ 1-2 ลิตรนะคะจะช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วก็หน้าใสขึ้นด้วยนะคะ2ค่ะอาหารแนะนำอาหารที่มี จำพวกกากใยไฟเบอร์ค่ะ3ค่ะคือการออกกำลังกายออกกำลังกายเนี่ยเป็นการกระตุ้นให้ลำไส้มีการบีบตัวที่เพิ่มมากขึ้นนะคะพยายามอย่านั่งนานๆหรือว่านอนนานๆเพราะว่าการที่เราอยู่ท่าเดิมนานๆเนี่ยมันทำให้ลำไส้ของเราไม่ค่อยมีการบีบตัวเท่าไหร่ นอกจากนี้นะคะพยายามลดในเรื่องของความเครียดแรงกดดัน อย่าให้มีความเครียดและแรงกดดันมากเพราะปัจจัยตรงเนี้ยก็ส่งผลทำให้การขับถ่ายของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างไม่ smooth เท่าไหร่นะ แล้วก็พยายามเข้าห้องน้ำให้เป็นเวลาเช่นทุกๆเช้าหรือทุกๆก่อนนอนเพื่อให้ร่างกายของเราเคยชินกับพฤติกรรมในเวลานี้ว่าเราขับถ่ายเป็นยังไงบ้างแต่ค่ะถ้าการขับถ่ายของเราเนี่ยยังไม่ดีขึ้นลองมาปรึกษาแพทย์แผนจีนดูนะคะเราสามารถรักษาด้วยวิธีการนวดทุยหนาการกดจุดรวมถึงการฝังเข็มก็สามารถช่วยบรรเทาอาการท้องผูกช่วยให้การขับถ่ายของเราอะค่ะกลับมาดีขึ้นได้ค่ะ หากใครมีคำถามนะคะสามารถสอบถามได้เลยค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย